เอาละ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง วันนี้วันอังคาร ที่ 19 มกราคม 2564 วันนี้ เราโอ้ลมแรงจังเนาะ อากาศดีจริง ลมทะเลแรงเหลือเกิน <laughs> เมื่อเหมือนอยู่ทะเลเลยนี่ขนาดอยู่เพชรบูรณ์เลยเนี่ย วันนี้ วันอ้าวพูดไปแล้วเนาะ แล้ว วันนี้จะมาคุย เรื่องโควิดนี่แหละไอ้โควิด19 <laughs> แล้ววันนี้ก็วันที่19เลย
คนโรคจิต
อ้าวเอามาเรื่องแล้วออนเลย <laughs> ออกทั่วประเทศเลยนะ โควิดเป็นยังไงอ่ะ
โควิดบ้า
โควิดบ้า มันไปเป็นเชื้อหวัดนะเขาว่ามันเป็นหวัดนี่แน่ บ้าเหมือนคนหรือเปล่าเราโควิดอ่ะ <laughs> เป็นกันจะเป็นบ้ากันหมดละ <laughs> โควิดเนาะ น่ากลัวไหมล่ะบอกใครบอกโรคโควิด19เนี่ย หรือ91 หวยออก1551
หวย
อ้าวคุยไปหาหวยซะแล้วโควิด เอานะโควิดได้ยินได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงอะ บ้าเหรอ
รู้สึกบ้า
หัวเราะกันใหญ่เลย
บ้ากันไปหลาย
คิดดูว่าโควิด
หัวจัดบ้าเป็นโรคบ้า
น่ากลัวขนาดหัวเราะใหญ่เลย โควิด อ่ะคุยเป็นงานเป็นการกันสักที จะไปทางไหนกันเนาะใครก็กลัวกัน ใส่หน้ากากอนามัย กัน ทุกคนเลย อ่ะ ทีนี้ก็ เขาก็ทำยังไงถึงจะช่วยให้โรคโควิดเนี่ยมันหายไป มันเป็นเชื้อหวัดใช่ไหมมันติดง่ายมันเหมือนหวัดนี่เนี่ยไอจาม ทำให้ปิดปากปิดจมูกเนี่ย มันก็จะติดกัน ใครก็เป็นกัน ไอ้ยารักษามันก็มีอยู่แต่ว่า มันก็ต้องใช้เงินมากนะ ในการรักษาเนี่ยใช้เงินที่จะไปซื้อยามารักษาเนี่ย มันแพง คือแพงแค่ไหนก็ว่าเนาะรัฐบาลเขาก็ช่วยเหลืออะไรเนี่ยแต่ทีนี้อ่ะมันเป็นกันทั่วโลกเลยนะไอ้โลกกลมๆวงๆลีๆ กลมขนาดไหนก็ไม่รู้นะโลกมนุษย์เนี่ย มันเป็นกันทุกประเทศ ตอนแล้วก็ยารักษาเนี่ย คิดดูว่ามันเป็นกันเยอะ เราจะผลิตทันไหมเนี่ยยาเนี่ย เอามาฉีดให้คนในประเทศทุกประเทศเนี่ย
คนตายหมดแล้วมั้ง
ตายกันเยอะนะ ประเทศละกี่คนแล้วเนี่ย
ช่วยทันไหม
ใช่ จะช่วยทันหรือเปล่า นี่จะทำยังไงอ่ะ เขาถึงจะ โรคไอ้โควิดเนี่ยมันถึงจะเบาบางไปมั่งหรือว่าอาจจะหายไปเลยเงี้ย ทำยังไงกันล่ะ มีวิธีไหน ไม่ใช่ว่าพอเป็นปุ๊บ อ้าว ไหนๆกูเป็นละ มึงก็ต้องเป็นก็กูอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห มันไม่ไหวนะเหมือนไปแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ย ไหนๆกูเป็นแล้ววะอะไรโกรธเขาโมโหเขาถ้ากูเป็น ใครทำให้กูเป็นวะเอาเป็นก็ต้องเป็นให้หมดกันว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ถูกเอาเดี๋ยวฟังพระสวดมนต์ก่อนเนาะ เช้าเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จะ6 โมงเช้า พระมาบิณฑบาต จังหวะช่วงคุยโควิดพอดี พลัง ต่อเนาะโควิด อย่าไอ้คนทุกคนก็อย่าไปคิดอย่างนั้นนะอย่าไปคิด ไหนๆกูเป็นแล้วเอา พวกมึงก็ต้องเป็นก็กู อะไรทำนองเนี่ยไม่ได้นะ อย่าไปโกรธไปเคืองคนอื่นเขาไปแกล้งเขาให้เป็น เหมือนกันอะไรอย่างนี้ เราต้องรู้จักป้องกัน ไม่งั้นทำยังไงนะถ้าคิดกันอย่างนั้นหมดแล้วก็มันก็จะพากันเป็นทีนี้ก็จะ แล้วยาล่ะมัน ถ้ามียารักษามันไม่มีปัญหาหรอก ไอ้ทีนี้ยามันไม่พอไง ถ้าพอป่านนี้เขามียา คนไม่ล้มตายกันเยอะขนาดนี้หรอกใช่ไหม คนตายกันเนอะแต่ละประเทศเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะฟังข่าวดูอะ เพราะว่ามัน ไม่รู้จักป้องกันกัน คือว่ามันต้องเด็ดขาดไง แบบยังไงป้องกันยังไง คือเราต้องเป็นหูเป็นตาไง ต้องคอยดูสอดส่องดูแลช่วยเหลือกัน อย่าไปกลั่นไปแกล้งกัน ทำยังไงอ่ะ ช่วยเหลือกันยังไงรู้ว่าใครเป็นอย่างเงี้ยหรือว่าตัวเราเป็นเงี้ยเราต้องรีบไปรักษา อย่าไปปิดบังอย่าไปปิดบัง กลัวเขาจะรู้ว่าเป็นอะไรเงี้ยไม่ได้หรือจะ ไปหลบไปซ่อนแอบ ไม่ยอมไปรักษาเงี้ยตายนะ เขาตายกันไม่รู้เท่าไหร่แล้ว มันกินปอดนะไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเชื้อ เหมือนเชื้อหวัดเรานี่เนี่ยเป็นไวรัสแล้วนี่มันออกมันมาทางไอจามอ่ะเป็นทางน้ำลายทางน้ำมูกอะไรพวกเนี้ย การ สัมผัสก็คืออย่างเราไอไปใส่ที่มือแล้วเราไปจับนู่นจับนี่มันก็ เข้าปากเข้าอะไรเงี้ยมันติดกันนะ ติดง่ายด้วยเหมือนเชื้อหวัดเหมือนเราเป็นหวัดนี่แน่ แล้วก็เชื้อร้ายแรงด้วยมีพันธุ์ใหม่ออกมาอีกแล้ว ยิ่งตายไวเข้าไปใหญ่ ทำให้หายใจไม่ออกอ่ะมันกินปอดกินตับอ่ะคิดว่ากินตับเราเนี่ยเอ้ยปอดไม่ใช่เหรอเพราะปอดหายนี่นะ แรงไม่แรงคิดดูว่าปอดหายอ่ะ ปอดไม่มีอ่ะกินจนปอดไม่มีอ่ะ แรงไหมเรา เราทำยังไงเราจะมาแก้ไขกันจะมาป้องกันกันได้เนี่ย ก่อนที่จะเป็นกันหมดทุกคน ถ้าเป็นกันหมดทุกคนทำไงยาก็รักษาไม่พอหรอก เราไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวอ่ะ คนมีกี่คนเรา ค่อยๆตายไปทีละคนทีละคนทีละประเทศทีละประเทศจะทำยังไงหมดนะหมดโลกเลยนะจะบอกให้
เอางั้นเนาะ
หมดทุก ล้มหายตายจากกันจนในโลกมนุษย์ไม่มีใครอยู่เลยล่ะ ถ้าปล่อยอ่ะ เราต้องมาช่วยเป็นหูเป็นตากัน ไม่ต้องไปรังเกียจกัน ไม่ใช่ว่าโอ้มึงเป็นไปไกลๆ <laughs> รังเกียจกันอะไรกันอะไรโอ้โหเราต้องช่วยป้องกันเคยเป็นไหมอะไรไหมเอาไปรักษานะอะไรนะเป็นหูเป็นตาให้กัน
มันช่วยกันส่ง
คือว่าคือต้องป้องกันไงป้องกันให้มันจะได้หายไงจะได้ จะได้ไม่มาติดคนนั้นเพราะว่ามันติดกันไปเรื่อยนะคนนั้นติดคนนี้คนนี้ติดคนนั้นแล้วมันก็แพร่กระจายไปเรื่อย น่ากลัวนะที่จริงอ่ะน่ากลัวมากๆเลยนะ แล้วยารักษาก็อย่างที่บอกอ่ะมันไม่ใช่ว่า ไม่งั้นก็มีไปนานแล้วดิเขาก็ไปพากันไปฉีดวัคซีน แล้วก็รักษากันหายหมดแล้วดิ ไอ้คนมีเป็นก็เป็นต่อกันไปเรื่อยนะไอ้ที่หายก็หายก็จริงไอ้ที่รักษาทันก็ทันมันก็ หาย แต่ไอ้ที่เป็นต่อก็เป็นต่อกันไปเรื่อยอย่างเงี้ยเราคิดดูระหว่างคนที่หายแล้วกับคนที่เป็นอ่ะอันไหนมันจะไวกว่ากันล่ะ แล้วมันจะหมดเป็นไหมล่ะ ถ้าเราไม่ป้องกันอ่ะ อย่างคือมันต้องมาช่วยกันเป็นหูเป็นตา รู้จักป้องกันรู้สึกเอาหน้ากากอนามัยมาสวมกัน มาสวมไว้ ไม่ไปไอจามกันแล้วก็ คือเข้าใจว่า คนเรามันต้องกินต้องอยู่ ถ้าจะหมกตัวจะอยู่ในบ้านอย่างเดียวเราจะเอาอะไรกินล่ะใช่ไหม มันก็ต้องออกไป หาซื้อของกิน บ้างอะไรแต่เราก็ต้องป้องกัน อย่าไปที่ว่ามัน ไปอยู่รวมตัวแออัดอะไรกันมาก อย่างเข้าไปซื้อของตลาดก็ต้องเข้าไปทีละคน เข้าไปห่างๆกันยืนห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยๆเข้าไปกัน
ค่อยๆเข้าไปใช่ แล้วก็ซื้อแล้วก็กลับบ้านเลยอย่ามัวไปยืนคุยกันอะไรกันอะไรนักหนา
เขาก็กลับบ้านกันเลย
ซื้อ ไอ้มันก็ต้องใส่หน้ากากเนี่ยถามเขาว่านี่ราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่มันก็เรื่องปกติทอนตัง แล้วก็ เขาจะมีเจลมีอะไรให้ล้างมือทำความสะอาดใช่ไหมแต่ว่าเราจับสตางค์แล้วสตางค์เนี่ยเราคนไอจามใส่มือ มีน้ำลายมีอะไรจามใส่อ่ะ
ขี้มูก
ปล่อยละออง ที่มันเป็นน้ำอ่ะเป็นละอองเป็นอะไรออกมา จับสตังค์เข้าไปแล้วก็ยื่นส่งกันอะไรกันนะ บางทีก็ไป คันจมูก ลูบหน้าลูบตาเงี้ยบางทีน้ำลายนี่เนี่ยที่คุยกัน ถ้าใครไม่ปิดหน้ากากอนามัยเนี่ยไปพูดจากันอะไรกันมันก็ต้องมีมั่งแหละกระเด็นเส้นตาเนี่ย มันติดกันได้นะโดยเฉพาะที่เงินเงินท่านสำคัญนะเราจับเงินเนี่ย ใครก็จับนะเงินเนี่ย ถ้าคนไหนไม่จับเงินไม่ค่อยเป็นนะสังเกตด้วย <laughs> โรคอะไรไม่ค่อยมีนะโรคนี้เขาห้ามจับเงินนะ <laughs>
มือ
โรคเนี้ย
มือ
ใครอยากได้เงินนี่
แพร่เชื้อ ด้วย
น่ากลัวนะไอ้โรคโควิดเนี่ยคนไหนจับสตังค์เนี่ยระวังให้ดี เพราะว่ามันต้องผ่านมือไม้เนี่ยมันต้องใช้มือจับใช่ไหมล่ะไม่มีใครใช้เท้าจับหรอก
ใส่ต้องใส่ถุงมือดีที่สุด ถุงมือ
ต้องระวังนะ คนไหนอยู่
ถ้ามีป้องกันถุงมือ
คุกคีอยู่กับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยอันตรายนะ โควิดอยู่มาก็เงินกันนะ
อาจจะมาด้วยเงินและเงิน
ต้องมีเจลล้างมือบ้างนะ ป้องกันกันให้ดี สังเกตว่าคนไหนไม่ค่อยยุ่งกับเรื่องเงินไม่ค่อยเป็นแล้วนะโควิดเนี่ย ระวังให้ดี ต้องมานั่งนับนะก็ได้ตังค์มาโอ้ยมานั่งนับแล้วนับอีกระวังให้ดี ล้างมือด้วยล้างนับเสร็จแล้วว่า
ครับ <laughs> ล้างมือครับ
อันตรายใช่ วันไหนไม่ได้จับเงินแหม หงุดหงิด ระวังโควิดมาก็เงินนะจ๊ะ สำหรับคนที่ชอบนับเงินทั้งหลาย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะจ๊ะของแบบนี้ อาจเป็นไปได้ แล้วก็การขับรถขับลาเนี่ยจับแฮนด์รถเนี่ยมันก็เหมือนกันระวัง ใคร หวังใครก็จะแกล้งป้ายขี้มูกไป <laughs> ทาไว้ที่แฮนด์รถระวังให้ดี มือคนนั้นมือคนนี้ระวังให้ดี อันตรายนะ ระวัง บางคนมันอาจจะแกล้ง วิ่งเอาน้ำมูกไปป้ายคนนั้นคนนี้ ไปพูดไปไอไปจามใส่คนนั้นคนนี้ระวังให้ดี อย่าไปแกล้งกัน รู้จักระมัดระวัง อันตราย ดีนะบุญมีไม่อยู่ถ้าบุญมีอยู่แล้วก็ <laughs> บุญมีนี่เอามือแตะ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 จิ้มคนนั้นจิ้มคนนี้ <laughs> ระวังให้ดี ดีนะบุญมีชิงไปซะก่อนเลยไม่เป็นโควิด <laughs> รถชนตายไปซะแล้วเสียดายหาวอ้าวอย่างเงี้ย
กินไก่คาปากนะ
บุญมีชอบให้5 6
เอออกจริงๆเลยสน
ใช่
5 6 6เอาเลยลง ให้คุณมี
เอานะ มาคุยเรื่องโควิดกันต่อ โควิด ป้องกันได้ โดยที่ว่าเราจะต้องอย่างน้อยป้องกันตัวเองนี่แหละ ดูแลตัวเองแต่ละคนอ่ะ แต่เราดูแลตัวเองกันทุกคนแล้วก็ จะไม่มีใครเป็น แล้วก็ จะหายไปเองละหายไปจะ มันจะไม่มีเลยล่ะ ถ้าเราป้องกันดีเรารู้ตัวเราเป็นเนี่ยเรารีบไปรักษาเลย เพราะว่า เราอย่าไปหลบไปซ่อนเป็นเราต้องออกไปรักษาไม่ต้องไปกลัว เขาต้อง ช่วยเหลือ หมอทั้งอะไรนะพยาบาลอะไรเขาช่วยเหลือเขาต้องการให้หาย เขาไม่ต้องการให้เราเสียชีวิตหรอก เขาต้องการให้คนในประเทศเนี่ย หายจากโรคโควิด นะเราช่วยกันสอดส่องดูแล คนไหน เป็นอะไรเนี่ยเราไปบอกให้เขามารักษาซะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะหมดไปเองโควิดอ่ะ ไม่งั้นมันจะแพร่ระบาดนะถ้าเราไม่อย่างน้อยต้องสวมหน้ากากอนามัยกันรู้จักเราก็รู้จักซักด้วย ใช้แล้วต้องซักทุกวัน ก่อนจะนอนเนี่ยซักเลยเราไปนู่นไปนี่มา ไปธุระนอกบ้านอะไรเนี่ยกลับมาเรามา ใส่ ซักน้ำซักแป๊บซักอะไรแล้วก็ซักเราไปขยี้ ตาก ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดแล้วก็ตาก จะมีเป็นไปได้ก็มีสัก2 อัน 3 อันอะไรก็หลายๆอันน่ะดี จะได้เปลี่ยนวันละอัน แล้วก็อันไหนซักก็เก็บตากไว้ ถ้าจะไปซื้อทุกวันทุกวันคงไม่ไหวนะ ถึงจะอันละ10-20 บาทนี่แค่ซื้อทุกวันทุกวันเดือนเท่าไหร่ละ วันละ20 เดือนก็แล้วเท่าไหร่600แล้วนะ10 วัน 200 10 วัน 200 10 วัน 200 600แล้วโอ้โห เดือนละ600 10 เดือนก็เท่าไหร่แล้ว 6,000นะเอ้ยเท่าไหร่ ถูกกันเนาะ 6,000 เลย 6,000แล้ว10 เดือนนะ ปีหลายตังค์นะซื้อทุกวันไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ดูหน่อยไอ้ที่ว่า เขาไปเก็บเอาไอ้หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วมาซักกันนะเอามาทำความสะอาดมาซักแล้วก็มาขายให้อีกนะ <laughs> มันจะไม่ไหวเอานะแบบนั้นนะ อย่าไปซื้อแบบนั้นนะอย่าไปทำด้วย จะถึงมันจะไปซักแล้วก็คือหมายความว่ามันของใครของมันแต่เราจะซักก็ซักของเราเอง ซักของเราใช้ของเราไม่ใช่ว่าเอาของคนอื่นมาใช้ซักแล้วเขาใช้แล้วซักแล้วเราเอาของคนอื่นมาใช้อีกมันไม่ดีอะยังไงก็ไม่ดี ซักของใครของมันต้องอย่างนั้น ทำเงินไปทั่วเนาะมันจะเอาแต่รายได้กันนะจะเอาแต่เงิน
คนไทยคน
คนทางไหนก็ช่างเถอะ
เหมือนกัน
อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปทำแบบนั้นนะ
เองแบบนี้
ทำเป็นที่ขายเสื้อผ้ามือสองเลย เอาไปซักไปรีดกัน <laughs> แล้วมาขาย ขายดีจริงๆ <laughs> ใครก็เห็นเป็นหน้ากากอนามัยเนาะ เห็นมันสะอาดก็ได้ ก็ใช้ระวังเหมือนกันไอ้เรื่องเนี้ย นะ ไวรัสโควิด19 สามารถป้องกันได้ แล้วมันจะหมดไปเอง เราต้องช่วยกันต้องดูแลแล้วก็ไม่ต้องไปรังเกียจกันแล้ว ใครเป็นก็ รักษากันไป ป้องกันด้วยไม่ใช่ว่าปล่อยให้ติดกันนะแล้วก็เป็นกันไปจนไม่สามารถจะรักษาได้ เพราะว่าเป็นกันทุกคนเลยเงี้ย จะเอายาที่ไหนมารักษา ทันนะเป็นกัน ทุกคนในประเทศเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ ทุกประเทศเงี้ย จะทำไงเนี่ย มียาถึงมียาก็คงรักษาไม่ทันนะ มันต้องใช้ เข้าใจ ถ้าเขาต้องการเงินจริงๆนะเอาไปรักษานะ เขา แบบว่าขอบริจาคเนี่ยเอา คนเป็นเงินเยอะ มีเท่าไหร่ก็ต้องช่วยกันละ10 บาท100 บาท 1,000 บาทอะไรแล้วแต่จะมีใครมีเท่าไหร่ก็ช่วยกัน สมทบทุน เอาเพื่อไปซื้อยารักษากัน แต่มันจะไหวไหม เขาจะผลิตทันไหม ยามันก็คงจะมีจำกัดเหมือนกันนะดูแล้วว่า เขาถึงบอกมันอันตรายอันตรายไงแต่ยานะมันมีแต่ว่ามันยังผลิตไม่ทัน คนมันถึงล้มตายกันเยอะ ฉะนั้นก่อนที่มันจะระบาดไปถึงขนาดเป็นกันหมดทุกคน เราต้องคือเราต้องหยุดมันก่อนไง โดยการที่ว่า สวมหน้ากากอนามัยนี่เนี่ยแล้วก็ พยายามห่างๆกันไว้หน่อย อย่าไปอยู่รวมกัน แออัด ห่างๆกันอย่างเขาว่าเม็ดหรือ2 เม็ดอะไรเนี่ย ถ้าเป็นไปได้คนจำนวนมากก็ห่างๆกันสักเม็ด2 เม็ด อยู่กันหนึ่งวาสองวาอาหาใจหายวา <laughs> อย่างนั้นเนี่ยมันต้องห่างๆกันหน่อย แล้วเราก็จะปลอดภัย นะท่านชมผู้ฟัง พยายามทำกันให้ได้ รู้ว่าเป็นรู้จะอะไรเนี่ยเราไม่ต้องไปอะไรหรอกเรารู้เราเป็นเรารีบไปรักษาเลยเราไม่ต้องไปกลัวอะไร เขาต้องการให้มันหมดไปต้องการให้หายเราไม่ต้องไปว่าแกเป็นหรือเปล่าแกเป็นไหมอะไรเนี่ย เขามีที่ตรวจ เรารู้ว่าเขาจะตรวจนี่เราไปดูเลยตรงไหนเขามีที่ส่องอะไรไอ้ที่ว่าวัดอุณหภูมิตามตลาดนั้นอะไรเขาจะมี ส่องมาที่ไอ้ชี้มาที่หน้าผากเราเนี่ย เขาจะวัดไข้เราอะไรเราเนี่ยไปรักษาเลยที่ไหนเขามีไอ้อะไรอะ หมอเขามาที่โรงพยาบาลสนามหรือนอกสถานที่อะไรเนี่ยเขาให้ไปรักษาเราไปตรวจรีบไปเลย เขาจะมีสำลีมีอะไรยัดเข้าไปในจมูกอะ คนไหนเป็นไม่เป็นเขาบอกหมดแหละรู้หมด เราสงสัยจะเป็นไหมเราต้องไปรักษารีบไปตรวจเลย แล้วเราจะปลอดภัย เขาก็จะรีบรักษาให้เรามันประมาณเท่าไหร่อะเห็นว่า14วันนะ พอดูอาการอยู่14วันเนี่ยถ้าเกิดว่าวัดไข้แล้วมันสูงอะนะว่ามันผิดปกติอะ เขาก็จะทำการรักษาให้ มันจะมีอาการอะไรมั่งอะปวดหัวมั่งอะไรมั่งไอ้ที่อาการนั้นมันมีอะไรมั่งอะนั่นแหละ หายใจไม่ค่อยออกมั่งอะไรมั่ง แต่มันก็เหมือนไอ้โรคหวัดทั่วไปนี่แหละแต่มันแรงกว่า มันตายได้ ภายในไม่กี่วันแล้ว ไวด้วยตายไวด้วย กินปอดไวด้วย แต่ละประเทศนี่ตายกันเป็นหลายหมื่นหลายแสนคนแล้วนะฟังข่าวด้วย อย่าไป ชะล่าใจอย่าคิดว่าโอ้ยโรคแค่นี้อะไร ไม่เป็นไร โอ้อย่าไปคิดอย่างนั้น ก่อนที่จะเป็นกันหมดทุกคนนะ เรารีบ รู้เราต้องรู้ตัวของเราแต่ละคนเป็นยังไงเราต้องดูแล นะ ไปวัดไข้ต้องป้องกันให้อย่างดีแต่ละคนนะเราต้องรู้ตัวของเราอย่าไป ป้องกันตัวเองนี่แน่แล้วมันจะหายไปเอง แล้วก็ ไอ้สอดส่อง ดูแลคนอื่นมั่งนี่มันก็ดูเฉพาะไอ้คนที่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องไงอย่างไอ้คนที่ประสาทไม่ค่อยดีเงี้ย หรือว่ามัน สติสตังไม่ดีไงอย่างนั้นเราก็ต้องช่วยมองดูแลเขา เพราะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องไง แล้วไม่ค่อยจะสวมหน้ากากเลยเดินไปตัวเปล่าๆเดินไปเรื่อยเสื้อก็ไม่ใส่ไปขออาหารเขากินเงี้ย เดินไปขอคนนั้นขอคนนี้ นอนตรงไหนก็นอนเสื้อก็ไม่ใส่ กินอะไรวางไว้ก็หยิบมากินอีกเนี่ย คนที่ไม่ค่อยดีไม่ แต่พอสติดีเขาคงไปทำงานทำการแล้วล่ะเขาคงไม่มาอยู่อย่างนี้หรอก ใครอยากจะมาขอกินอย่างนั้นนะใช่ไหมล่ะ สติไม่ดี คนสติไม่ดีสังเกตว่าถ้าเขาทำงานไม่ได้ มันลักษณะมันก็เหมือนคนขี้เกียจเนี่ยแหละ ไม่ทำงานทำการ แต่ที่จริงเขาอยาก คือเขาทำไม่ได้ไง สติที่ต้องทำงานได้ต้องทำงานเป็น คนทำงานไม่เป็นก็คือเขาสติไม่ดี เขาต้องทำไม่ได้ คงเห็นแล้วมั้งตามแถวบ้านคงมีให้เห็นแล้วว่า คนที่เขา ไม่ยอมทำงานทำการ เดินขอ เขากินอ่ะขอของกินมั่งอะไรมั่งเนี่ย เขากินอะไรวางไว้ทิ้งแล้วก็ยังไปเก็บในถังขยะยังเอามากินอ่ะ คนสติดีจะไปทำอย่างนั้นเลย บางทีข้าวให้หมาให้แมวเขาใส่ให้หมาให้แมวอย่างนั้นไปแย่งหมาแย่งแมวกินเนี่ยสติดีทำอย่างนั้นนี่นะ ใช่ไหมล่ะ กล้าเลยนะเขาเอาของวางแล้วไปเก็บ เขากินในน้ำกินอะไรดูดที่ถุงที่แก้วในหลอดแล้วก็ยังเอา ยกแก้วเขาวางทิ้งไว้แล้วก็ไปแล้วก็ไปเก็บเอามาดูดกินอย่างเงี้ยใครก็ทำงั้นนะ คนดีๆก็ทำงั้นไหมล่ะ แสดงเขาสติไม่ดีไงต้องทำแบบนั้น อย่าลืม ช่วยกันดูแล เป็นห่วงตัวเองป้องกัน แล้วก็ดูแลคนรอบข้างด้วย ไอ้ที่เขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะมองดูมั่ง เขาเป็นอะไรก็ไปแจ้งเลยแจ้งให้เขามาตรวจวัดไข้ ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ก็ ออกมาตรวจวัดไข้คนนู้นคนนี้บ้าง ใครเป็นไม่เป็นเนี่ย โควิดมันจะได้หายไปจากโลกมนุษย์เราสักที โอเคนะจ๊ะช่วยกันดูแลหน่อย ไม่ต้องไปกลัว กลัวทำไม เราจะได้หาย อย่าไป ทำให้ก่อนที่มันจะเป็นกันหมดทุกคน ก่อนมันจะกระจายไปมากกว่านี้ มาช่วยกันดูแลตัวเอง อันดับแรกต้องดูแลตัวเองก่อน คนที่เขามีสติสัมปชัญญะดีทุกคนเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองป้องกัน อย่าปล่อยปละละเลยอย่าคิดว่าโอ้ย ไม่กลัวอะไรเงี้ย ไม่ถ้าเป็นแล้วมันจะลำบากนะ เขามียารักษา ตอนนี้มันยังพอรักษาได้แล้ว พอเป็นกันไม่มากถ้าเป็นมากคงรักษาไม่ทันหรอก นะยามันมีจำกัด ราคาแพงด้วย ทำไมเราไม่ดูแลไม่ป้องกัน มันก็ รับรองว่าคนต้องหายไปครึ่งโลกแล้วล่ะ ครึ่งโลกมนุษย์นี่เนี่ย คนจะเหลือไม่เท่าไหร่ เพื่ออาจจะตายกันหมดทั้งโลกเนี่ย แรงนะคิดว่าแรงไหมล่ะ อยากให้มนุษย์อยู่ในโลกนี้ไม่ล่ะหรือจะให้หายไปหมดเลย อยู่ที่พวกเรานี่เนี่ยอยู่ที่คนในโลกนี่เนี่ย ว่าจะ ต้องการแบบไหน เหลือแต่โลกว่างเปล่ายาวอย่างนั้นเลย เอาว่ากันไปนะจ๊ะ สำหรับโลก ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ และดวงดาวทุกๆดวง <laughs>